สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวของเราวันนี้ค่ะมีแต่กิจกรรมของน้องๆหนูๆที่แรกไปที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปที่การแถลงข่าวการจัดแข่งขันเรือยาวประเพณีแน่นอนมีการแข่งขันเรือยาวก็ต้องมีคนพากย์นะคะแม่สีสันของงานเลยใช่ไหมคะมาแถลงข่าวกันทั้งที จัดให้ชมหน่อยค่ะ
ไปครับไปครับไปไปไปดูกันได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สูสีครับสูสีคู่นี้
นี่นักพากย์รุ่นยาวล้วนๆจัดมา2ภาษาแบบไบลิงกัลค่ะว้าวเป็นอย่างไรอะไปฟังค่ะ
ไม่หนักไม่ต้องหนักอะไรทีนี้มาได้หมดเลยไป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  แล้วพี่ก็ออกเชียร์ไทยเต็มเราเราเราเอ็กซ์เรสค่ะ เราก็เราได้ใช้ไปแล้ว เราจะไม่ได้เลยเรามา winner
Okay. Yeah.
ปรบมือรัวๆให้กับน้องๆเลยดูสิคะลีลานี้จัดเต็มนะคะต่อกันที่กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนอนุบาลสามเสนค่ะในงานก็มีกิจกรรมให้น้องๆชมเยอะเลยนะคะแต่ว่าที่หลายๆคนชอบที่สุดนี่ค่ะสัตว์เลี้ยงชอบแบบอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนกันเลยนะคะส่วนการเปิดงานค่ะคุณดารณีคุณอนันต์ผู้อำนวยการโรงเรียนมาเป็นประธานเปิดงานด้วยการปั่นจักรยาน ผู้เข้าชมงานดูนิ่งๆกันเหมือนจะธรรมดาไปค่ะ แล้วทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นฟองสบู่ยักษ์มา อารมณ์เปลี่ยนค่ะ
Wow.
เลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เข้าชมงานตรงใจแบบนี้แฮปปี้ค่ะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายก็ยังคงเป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ไปที่โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวรรณรัตน์อำเภอสามชุกนะคะนี่ก็มีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์เหมือนกันในงานมีการจัดประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิลค่ะเป็นแบบประเภทสร้างสรรค์นะน้องๆแต่ละคนก็จัดเต็มสุดๆนะคะและต้องมีการโชว์ลีลาโชว์ความสามารถด้วยแต่น้องๆที่อยู่ด้านบนเวทีค่ะน้องดูไม่ค่อยสนุกเลยนะคะ คุณครูก็บิ้วแล้วบิ้วอีกเชียร์แล้วเชียร์อีก น้องๆบนเวทียังนิ่งแต่น้องๆที่อยู่ด้านล่างเวทีไม่ มันกว่าเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของเวทีค่ะ อยู่บนเวทีแล้วเกรงแต่ถ้าลงมาข้างล่างอาจจะจัดเต็มยิ่งกว่าก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ